สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ Isuzu Mu X 2020 นะครับมาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic นะครับหรือ 3M Ceramic นั่นเองเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเขาติดอะไรลงไปนะครับหรือติดแบบไหนนะครับออกมาเป็นยังไงทั้งข้างนอกและข้างในนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้บานหน้านะครับเป็น CM IR นะครับ25 นั่นเองนะครับเทียบเท่า 50% นะครับจะสังเกตได้ว่าเวลาเราอยู่บนท้องถนนนะครับเราไม่สามารถมองเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับว่าเราจะเห็นข้างในไหมนะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆจริงๆนะครับจะเห็นข้างในได้เพียงลางๆเพียงเท่านั้นนะครับสร้างความเป็นส่วนตัวนะครับรถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับใช้ทุกวันนะครับก็เลยเน้นว่า3บานหน้าเนี่ยจะใสแล้วก็ที่เหลือนะครับจะทึบนะครับ3บานหน้านะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น 50% นั่นเอง CMIR 25 นะครับแล้วก็บานหลังนะครับ ที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะใช้เป็น CMIR 5 นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า CMIR 25 นะครับเวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับ มองใกล้ๆนะครับก็สามารถทะลุได้เป็นบางส่วนนะครับเห็นได้เป็นลางๆนะครับแต่ว่าถ้า CMIR 5 นะครับจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราติดโดยรวมออกมาแล้วนะครับถ้าเรามองโดยรวมนะครับสีจะใกล้เคียงกันมากครับแล้วจะรู้สึกว่าไม่ตัดกันนะครับทำให้รถดูสวยนะครับดูดำกลมกลืนกันลงไปนะครับแบบนี้นะครับบานหลังนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น CMIR 5 เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วข้างหลังนะครับอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับรถเป็นรถครอบครัวนะครับบางทีให้นมหลานหรือให้นมเด็กนะครับหรือการจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของเอ่ยนะครับ ความมืดหรือความดำเนี่ยข้างนอกนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับแต่มืดๆดำๆแบบนี้นะครับจากข้างนอกเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งที่ ไม่มีแสงนะครับจะสังเกตได้ว่ามองเห็นข้างในได้นะครับจะแสดงให้เห็นว่านะครับเวลาเราอยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยฟิล์มนะครับจะใสขึ้นถ้าเราเขาไม่เจอแดดนะครับทำให้เราขับตอนกลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นนะครับข้างหลังนะครับ แถว2โอเคนะครับ บานหน้านะครับจะสังเกตได้ว่ามองออกไปนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ฟิล์มเพิ่งติดเสร็จนะครับเราก็จะออกสีเขียวนิดนึงนะครับเป็นกระจกตัดแสงแนะนำว่าถ้าใครจะติดตัวนี้นะครับก็ ลด เปอร์เซ็นต์ฟิล์มลงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวกระจกเขานะครับมีความเข้มประมาณ 5-10% นั่นเองนะครับ โอเคครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 50% เหมือนกันนะครับจะสังเกตได้ว่าใสมากๆนะครับเคลียร์มากๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับเวลาเราอยู่ใน รถนะครับเมื่อกี้ที่ทึบๆจากข้างนอกนะครับเวลาเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับก็โปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ มองออกได้สบายตามากๆนะครับ เวลาเราได้ข้างนอก มืดข้างในใสนะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็สะดวกนะครับ เราได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ยิ่งเป็นผู้หญิงใช้รถนะครับ แนะนำว่าให้ใช้แบบนี้นะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ เราเห็นเขาเขาไม่เห็นเราประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนาโนเซรามิกนะครับทำให้ตัวของเขาเองนะครับกันความร้อนดีนะครับ2นะครับ จะทำให้ตัวของเขาเองนะครับ มีคุณสมบัติในการที่จะทำให้ตัวของฟิล์มนะครับ เสื่อมอายุช้าลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีหรือเรื่องการความร้อนนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบฟิล์มแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม พอดีว่าผมอยากถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ เพื่อจะ มองเห็นนะครับว่ามันดียังไงหรือติดออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อากาศ 32 องศานะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่า เมื่อสตาร์ทรถนี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถ้ายังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ เวลาเราอยู่ในร่มแล้วนะครับ จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ บานข้างนะครับที่ทึบๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะใสขึ้นนะครับ แต่บานหลังนะครับ เข้มยังไงก็เข้มอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในนะครับ ว่าเมื่อกี้มันจะมี2เบอร์นะครับ 50 กับ 80 จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ 80% นะครับ อยู่ในร่ม 50% อยู่ในร่มนะครับ 50% อยู่ในร่ม นะครับ ประมาณนี้เป็นโบนัสให้ดูไว้นะครับ ผมไม่สามารถขับรถลูกค้าตอนกลางคืนได้นะครับ แล้วผมกำลังจะลองฟิล์ม1ตัวนะครับ ใช้ระยะเวลาหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะทดสอบให้ลูกค้า อธิบายได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่าได้ฟิล์มที่ดีจริงๆนะครับ แล้วผมใช้งานจริงนะครับ ขอบคุณครับ